ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ภาษาเหนือวันละ20 คำ <laughs> เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาเหนือนะคะ ที่เขาได้ทำการศึกษามาเป็นเวลา 50 กว่าปีนะคะ <laughs> ขอต้อนรับศาสตราจารย์จากครอบครัวอินทจักร <laughs> ศาสตราจารย์ท่านผู้ชายนะคะ เขาง่วงนอนแล้วค่ะ <laughs> ตาเลยแค่นี้นะคะ มีคนบอกว่าไอ้กั้งเป็นเสียกั้งนะ ตอนโหวตฮือเว่นะ <laughs> โอเค เราจะมาเริ่มกันที่คำแรกกันเลยนะคะ ทุกคนจะต้องแบบว่างงเป็นไก่ตาแตกกันแน่ๆนี่มี 20 คำ พ่อรับกาแฟสักแก้วไหมครับ พ่อไม่ชอบกินกาแฟหรือเปล่า
ไม่ชอบกินกินไม่ได้ กินแล้วใจสั่น
กินแล้วใจสั่น <laughs> รีบเข้ารายการสิเดี๋ยวศาสตราจารย์ง่วง <laughs> ผู้คนออกเสียงตามนะคะคำว่าบลอบตอบแตบ
บล็อกต๊อกแต๊บไม่ใช่บล็อกต๊อกแต๊บ
เอาอันนี้สำเนียงภาษาไทยไงบลอบตอบแตบ ขอสำเนียงจากศาสตราจารย์ผู้หญิงหน่อยค่ะ
บล็อกต๊อกแต๊บ
บลอบตอบแตบ ขอสำเนียงจากศาสตราจารย์ท่านผู้ชายหน่อยค่ะ
เอา บล็อกตอบแทบ อ่อนบ่มีแหงแปลว่าอ่อนบ่มีแหง
แปลว่าอ่อนบ่มีแฮงแปลว่าเหนื่อยไม่มีแรงแล้วนะคะคำว่าบลอบตอบแตบคำต่อไปคือคำว่าบลอบยอบแยบขอสำเนียงต้นฉบับหน่อยค่ะ
บล็อกยอบเย็บมันก็คล้ายๆอะล็อกต๊อกแต๊บ
มันต่างกันยังไงคะ
ลืมไปแล้วอย่างวะ แปลว่าอ่อนแล้วอ่อนแหม
แปลว่าไม่มีแรงยิ่งกว่าคำเมื่อกี้นะคะ แปลว่าเวลาเราไปทำงานมาแล้วตอนเย็นแล้วเราก็บลอบยอบแยบแล้วก็คือเราเหนื่อยมากไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วนะคะ ไปที่คำที่สามนะคะคำที่สามบลาบตาบตีบ เอาเนี่ยก็เข้ามาใกล้ๆกับอู้ดังๆกะถ้ามาอยู่ใกล้ก็อู้ดังๆกะบลาบตาบตีบอาจารย์บอ
เออ
ยาน
กว่าหย่อนยาน
บลับตับติบแบบเหมือนเดินลากแข้งลากขาบลับตับติบ
ตอนนี้ศาสตราจารย์ให้ความหมายไม่ตรงกันนะคะ
ใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างบลับตับติบยานบลับตับติบ ย้อย
ย้วย มันย้วยคำที่สี่บะเลิบเติบตาบ
มันใกล้เคียงกันนะ
ยังมีแต่กำยากๆ
แล้วมันต่างจากบะลาบตาบเติบยังไงคะ
เวลาตามเตเป็นเสื้อผ้าเป็นสิ่งของ
แล้วบะเลิบเติบตาเป็นคน
เป็นคนเดินบ่มีแหง
บะเลิบเติบตาเป็นคนเดินไม่มีแรงนะคะ
เรื่องแบบ
ไม่แต่ศาสตราจารย์ท่านผู้ชายวัยรุ่นเขาบอกว่าให้ลองออกเสียงแล้วนึกภาพตามแล้วก็จะเข้าใจใช่ไหมคะ ลองจินตนาการตามเสียงที่พูดออกมาดูแล้วก็จะได้ความหมายนั้นค่ะคำที่ห้านะคะคำว่าบะแหลมแต้มแตะ
บะแลมเต็มเตะบะแลมเต็มเตะ
บะแหลมแต้มแตะ
บะแลมเต็มเตะเนี่ยยังก็เป็นบะแลมเต็มเตะไม่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ใช้เซนส์ไม่เน้นเข้าใจอะ
ใช้เซนส์ไม่เน้นเข้าใจนะคะ นี่คือคำแนะนำจากศาสตราจารย์วัยรุ่นนะคะ คำต่อไปคำที่6คำว่าบลุยตุยตายค่ะ
คำอย่างอี้ลำเหลือ
เอ้า
ลุยตุยไต
แต่กูคำนี่เคยได้ยินมาหมดเลยนะในชีวิตเนี่ย
ก็เหมือน มันได้ยินน่ะ ที่ตั้งเข้า Google
<laughs> ศาสตราจารย์วัยรุ่นเข้า Google แล้วนะคะ คือต้องเรียกว่า Google นี่เป็นศาสตราจารย์สูงสุดในวิชานี้นะคะ ขอคำขยายความหน่อยค่ะ
เหมือนจัดดอกไม้เป็นบลุยตุยตายแต่ว่า
เหม็น เหม็นว่ะจริงนะ เหม็นว่ะ
นั่นอย่าง
เออ
เหมือนทำงานอะไรอย่างสักอย่างเนี่ยเอา
แล้ว
เดี๋ยวมันบ่งาม
มัน
นั่นแหละมันบ่ดี
เป็นจังได
สงสัยประสบการณ์50กว่าปียังไม่มากพอนะคะศาสตราจารย์เราต้องใช้เวลามากกว่านี้นะคะ
เออ
ไปที่คำที่7คำว่าบลิมซิมซี
อ๋ออย่างว่าเป็นบลิมซิมซีใช่ปะ
เหมือนปลูกผักแล้วมันบ่งาม
เออเป็นบลิมซิมซี มันเหมือนผักที่มัน เราปลูกในแปลงแล้วโตขึ้นมาแล้ว
มันชี้ชี้แหว่งแหว่ง
มันไม่สวยอ่ะมันเหมือนโดนแมงกินเหมือนอะไรมันไม่สวยมันเป็นบลิมซิมซีอ่ะไปทำผมแล้วไปตัดผมร้านไม่สวยแล้วออกมามันชี้ ไปตรงนู้นอันนี้เป็นบลิมซิมซีอ่ะ
ขอสำเนียงเชียงรายหน่อยค่ะ
ตัวเจียงไฮ้มันต้องบลิมซิมซี่
เชียงใหม่ค่ะบลิมซิมซีเชียงรายค่ะบลิมซิมซี่คำที่8ค่ะบล็อกจ๊อกแจ๊กขอพิธีกรเติมลิฟต์หน่อยนะคะ
มันบ่ใครได้ใจ
ได้ใจกะได้ยินมันบล็อกจ๊อกแจ๊กเนี่ย
แต่เนี่ยนะครับ
อาจารย์เงียบแล้วครับ
นึกบ่ออกแล้วครับ
อาจารย์อยากเลิกสอนแล้วค่ะ
แม่นึกบ่ออกแม่
เอาแล้ว
แต่อธิบายก่อน
ก็แปลว่าอย่าง อาจารย์อยากเลิกสอนนักเรียนอยากเลิกเรียน
เออ
สรุปคำนี้เราไม่ได้คำตอบนะคะโอเคเราไปที่คำต่อไปคำว่าบะล้อมย้อมแย้มตอนนี้อาจารย์งงกันทุกคนเลยนะคะ
เออ
มันลอมยอมแยม
มีนิดนิดหน่อยหน่อยๆอ่ะ
มีนิดนิดหน่อยหน่อย
เออนั่นแหละมีไม่เยอะ
มีเป็นหย่อมหย่อม
เหมื
ยอมยอมเยมเยม
อนปลูกดอกบัวในสระแล้วบ่งาม
หลอมแหลมอ่ะ
เอาเหมาะ
ปลูกดอกบัวแล้วมันมีน้อยเดียวอ่ะ
เออ
มันหลอมยอมเยมไปก็ไอ้เนาะยอมเยม
มาล้อมย้อมแย้มคำต่อไปนะคะคำว่าบลอนพอนแพนกำนี่เหมือนเคยปะเลย
บอลลอนตอนเต็นก็
บะใจมันพอนแพนอะบลอนพอนแพนบลอพอแพ้คืออย่าง
บอลล็อกเพาะแพะคือ ทำอย่างกับบล็อกเพาะแพะบ่มีบ่ได้บ่จริงจังล็อกเพาะแพะ
แล้วบลอนพอนแพนเหรอ
คอนเทนต์
มีอ่ะ
คำนี้ฮู้แน่นอนคำที่11รู้แน่นอนบลินตินตอน
เป็นบลินตินตอนอะแบบก็บ่จริงจังอะ
บ่ใช่
แม่นบลินตินตอนเนี่ยอย่างก็แบบบลิน
บลินตินตอนแบบ
ก็นั่นแหละมันอันเล็กทำเป็นเล็กๆน้อยๆ
ทำ อะไรเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
เออทำอะไรก็ไม่ได้
ก็เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ทำ
จริงจังอ่ะเป็นบลินตินตอนอ่ะ
เอาเหมาะ อ๋ออันนี้คือบ่งามตยแล้วก็เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตย
เออ
แม่นก่อ โอเคคำต่อไปนะคะคำที่13แล้วค่ะทุกคนคะเราจะได้เลิกงานกันแล้วนะคะ บล็อกก๊อกแก๊ก ศาสตราจารย์ถอนหายใจใส่เราแล้วนะคะ
แม่หมูเมื่อยไปล็อกก๊อกแก๊กเนี่ย
บล็อกก๊อกแก๊ก
มันจะมีความแข็งขึ้นมาหรือเปล่าเป็นชิ้นที่มีความแข็งแข็งขึ้นมาเป็นแบบ
มาล็อกก๊อกแก๊กว่ะน้องกั๊กอย่างนี้
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะ <laughs> ขอโดดข้ามนี้ได้ไหมครับไม่ไหวแล้ว บล็อกก๊อกแก๊ก
ล็อกก๊อกแก๊ก
เออมันแบบ
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่ะ
เออ คือใกล้จะพังแล้วไงเหมือนยังซ่อมรถแล้วมันเป็นยังไงป่ะ
เออ เออเหมือนลูกบิดประตูที่มันบดี
เออลูกประตูมันดีแล้วมันเป็นแบบ
เออ
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันเป็นบล็อกก๊อกแก๊ก
เออ
งี้เออแปลว่างานหยาบ โอเคเราไปที่คำต่อไปนะคะคำว่าเบลอเกอเก๋อ
เออ
เออ
ไปใหญ่อะ
นี่บอกคำที่ผมเคยได้ยินไม่เคยได้ยินครับข้ามไปคำที่บะโลงโคงคางต้องบะโลงโคงคางบะโลงโคงคางแปลว่าหยัง
อันนี้
บัดซับมะละกอแล้วติ่งใหญ่
อืม เป็นบะลงโคงคาง
อ๋อแปลว่าเหมือนสับมะละกอแล้วติ่นมันใหญ่
นะ
<laughs> ติ่นมันใหญ่นะคะ เวลาแบบกินแล้วมันจะไม่แซ่บนะคะมันใหญ่เกินต้องการนะคะแบบโอ้ใหญ่บรรลุคงค่าแต่ว่าอย่างนี้นะคะคำต่อไปบลางคางเคง
มันเหมือน กิ่งไม้อ่ะที่มันหล่นลงมาบลังคังเค็งอ่ะ
กิ่งไม้ที่มันหักมาจากต้นเป็นบลางคางเคงนะคะคำต่อไปนะคะนี่เราเดินทางมาจนถึงคำที่17แล้วนะคะท่านผู้ชมทุกท่านคะบลกปกปัก
อืม เออ หัวโนเป็นบลุกปุ๊กปัก
หัวโนนะคะเป็นบลกปกปัก มันปูดออกมาเป็นบลกปกปักนะคะคำต่อไปนะคะบลูดจูดจีด
เยอะแยะ อืมพูดเยอะแยะเป็นบลุกปุ๊กปัก เหมือนนั่นแหละเหมือนหัวปูแต่มันใหญ่เต้าโนมันเป็นบลูจุดจิต
เป็นตุ่ม
เออเป็นตุ่มมาอย่างขึ้นมาเป็นบลูจุดจิต
ตุ่มเล็ก
เออตุ่มเล็กๆขึ้น
เออเป็นบลูจุดจิตอ่ะ
โอเค
มาหลายตุ่ม
แต่มันบัดได้เป็นบลูโป๊กปักบลูโป๊กปักนี่มันจะใหญ่กว่าบลูจุดจิต
โอเคค่ะบลูจูจีดก็คือเป็นแบบตุ่มๆขึ้นมาเยอะๆนะคะแบบตุ่มขึ้นมาหนักจะเป็นบลูจูจีดบล็อกปกปักนี่มันจะเป็นก้อนๆนะคะ <laughs> คุณเข้าใจไหมคะสิวเป็นบลูจูจีดได้ค่ะแต่หัวโนเป็นอะไรคะ
บลูโป๊กปัก
ถูกต้องค่ะโอเคคำต่อไปนะคะคำที่19นะคะคำว่าบลุ่นบจุน
อ่า
คำนี้แม่ใจบ่อย
แบบว่าเวลาเราไปขนของเราหิ้วของมาเวลาไปซื้อของมาหิ้วของเยอะๆเป็นบอลลูนบรรจุนน่ะ
แปลว่าพลุงพลัง
เออนั่นน่ะ
เออ
พลุงพลังเท่ากับบลุ่นบจุนบลุ่นบจุนเท่ากับพลุงพลังนะคะคำที่20คำสุดท้ายแล้วนะคะคำว่าบะหอย
หัวหอยน้อยจ้า
น้อย จ้าเออบะหอยน้อยจ้า
อ่า ทำอะไรไม่สำเร็จ เป็นบ่าห้อยน้อยจ้า
ผมบอกอายุอายะนี่เหมือนห้องปูเป้ของ
เออ เหม็นเหม็นเหม็น
มันไม่ใช่แค่ห้องปูเป้หรอก มันคือบ้านหลังนี้เลย เดินไปตางไหน อันเยอะอันเนี้ย มันมีตางจะเดิน เอ้ย ตางเดินมีแต่บ่มีตางนั่ง เวลาเพื่อนมาบ้านก็บอกว่า เออ นั่งได้เลยตามสบาย แต่เพื่อนก็ถามว่าให้นั่งตรงไหนนะคะ เพราะว่ามันไม่มีที่นั่งนะคะ เอาเรากลับมาคำที่มันล็อกจ๊อกแจ๊กกันดีกว่าค่ะ หมดแล้วนะคะ 20 คำของวันนี้นะคะ ไหนทวนสิคะว่าได้คำว่าอะไรบ้างคะ ทุกคนคะช่วยจ่ายค่าตัวให้ศาสตราจารย์ด้วยนะคะ นี่อันนี้จะไปแล้วค่ะ เพราะว่าศาสตราจารย์นะคะ ศาสตราจารย์หาวไปประมาณ 10 กว่ารอบแล้วนะคะ ศาสตราจารย์พูดลาคนดูทางบ้านหน่อยค่ะ
อยู่ดีมีสุขนะครับ
เออ ทุกคน
สวัสดีปีใหม่เมือง
ยังกำกำ ทุกคนพนมมือค่ะ รับพรนะคะ รับพรค่ะ ไป ศาสตราจารย์
อยู่ดีมีสุขนะครับ
ทุกคนพูดพร้อมกัน สาธุครับ